เอกสารไอ้ป้าเดี๋ยวมาบอก
มาอยู่จ้ะ
เจ็บไหม คำไหวกูมาป้าว่า ไอ้ว่าเป็นแบบไปไม่งอกยกใส่หัวแล้วก็ยกขึ้นโต๊ะเลย ใจ ใจ
ย้ำไปเลยย้ำเลย
ใจเอากับน้องไปนั่ง
ไอ้ที่ย้ำฉันปวดอยู่ไง
ใจกับน้องไปเด้
เอาเลยเอาเลย มันปวดอยู่ตรงนั้นอะ
ออ่อนน้อมว่า
เอาละค่ะโอเค
เอาที่มาเตือน
เออดีเนาะรู้สึกดี
แต่กูมากูจะช่วย คุณแม่ก็
ยกมือ
ไหว พระน้องป้าไหวบ่ลงมากูเอาไปอยู่เมืองนอกแล้วจะได้ไหวเป็นเนาะว่า ก็ไหว
ดึงให้ติด ติดมือเขาออกมา อย่าให้มันหลุดออกมา มันติดออกมาเสีย ขึ้น ขึ้น ขึ้นขึ้น
วายุวายุไม่อยู่วายุเอาไอ้หนุ่มป้าเพื่อนมาบ่ายมาอยู่ตัวเขาก็ทอดเลยแหละ
พี่นิดมาถ่ายเก็บไว้ต้องเดี๋ยวนี้ ถ่ายวิดีโอเก็บไว้พี่
หมอถ่ายไว้แล้ว
นะ
ถ่าย
หมายถึงว่าพี่อยากถ่ายส่วนตัวไหม
โมไปใต้เอกสารเที่ยง โอ้บอกเรื่องงานเป็น เรื่องเลี้ยง เห็ดปักเห็ดบอกเลย
สาม ดึง ดึง
มาเลย ไปมาไหวอีกก็ไหวอีก
รู้สึกไหม
รู้สึกดีกว่าเมื่อกี้อีก
เมนาสักกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยา
ยันให้ได้90
อิมินาสักกาเลนะ
จากก้นขึ้น
ตังธัมมังอภิปูชยาม
ไป ดึง แขนตึงหลังตรง
อิมินาสักกาเลนะ
ดึง
ตังสังฆังอภิปูชยา
ทั้งสามดึง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโต
เจ็บไหม เอาสุดท้ายแล้ว
ภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
ถีบจุดอยู่ตรงนี้ว่าไปถีบโคตรค้างหนูเนี่ย
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ไม่ถีบก้นย้อยหนูอะมันถีบค้างหนู
สังฆังนะมามิ
อ่ะท่านี้ถนัด
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมนะโม ชีวโก ศีลสา อหังกาลุนิโก สัพพสัตตานัง
ยืดเส้น
โอสถะ ทิพมันตานัง
ยกไปเรื่อย
ปภาโส สุริยาจันทัง โกมารพัทโท ปกาเสสิ
หิวข้าวจัง
วันทามิ ปันทิโต สุเมธโส อโลคา สุมนาโหมิ
เดี๋ยวซึ่งได้บอกผมเลย
โอมนะโม ชีวโก
เออ
ศีลสา
เดี๋ยวไลฟ์ก็จะให้ดีนะ
อหัง
จะได้ใกล้
กาลุนิโก สัพพสัตตานัง
ไลฟ์ด้วย
โอสถะ ทิพมันตานัง
ไอ
ปภาโส สุริยาจันทัง
หายใจเข้า
อันนั้นก็โอ
โกมารพัทโต
หายใจเข้าลึก3 ครั้ง
ปกาเสสิ
เขาทำเขากดด้วยอย่างไม่ใช่เอ็นเป็นอย่างเดียว
วันทามิ โตสุเมธโส อโลคา
ฉันอุ้มมือกดตรงนี้กดงั้นเขาเจ็บนะ
สุมนาโหมิ ทุติยัมปิ
กดอุ้มมืออุ้มมือรู้จักอุ้มมือ
โอมนะโม
เออ
ชีวโก
ลงตามแนวมันเออจบ
ศีลสา
แล้ว ต่อเร็วเร็วเร็ว
อหังกาลุนิโก สัพพสตานัง ปภาโส
พยายามทำลูกค้าเบาๆนี่เห็นไหมเห็นไหม
สุริยาจันทังโกมารพัตโต
อย่าทำเล่นเดี๋ยวเข้าเส้นเด้อ
ปกาเสสิ วันทามิปันทิโตสุเมธโส อโลคาสุมนาโหมิ
พรุ่งนี้มันมาไม่ได้ พรุ่งนี้มาไม่ได้ถ้าเป็นเขาสิ
ตาติยัมปิ ข้าพเจ้า ขอประนบน้อม ศีลวันธนาการ แด่ท่านอาจารย์ ผู้ทรงปกติ การุณยภาพในศิษยานุศิษย์ทั้งปวง ว่าโดยย่อ เป็นสามประการคือ เมตตาคุณ มีจิตปรารถนาและพยายาม เพื่อชักนำให้ศิษย์ ประพฤติดี มีสันดานมั่นอยู่ในทางที่ชอบ และประกอบด้วยคุณประโยชน์ประการหนึ่ง กรุณาคุณ มีจิตปรารถนาและพยายาม เพื่อขัดเกลาสันดานศิษย์ คือกำจัดความชั่วอันมัวหมอง และเป็นมูลเหตุแห่งทุกข์โทษภัยทั้งปวง ให้ล่วงเสียประการหนึ่ง อนุสิทธิคุณ
อืม
มีจิต ปรารถนาและพยายามทำแจงแสดงเหตุขจัดเหตุสงสัย ในความสว่าง ไปด้วยดวงประทีปเพื่อจะปลูกฝังความรู้ไปไว้ในสันดานแห่งศิษย์ให้เป็นผู้ฉลาดแหลมคม ด้วยปัญญาประดุจอีกประการหนึ่ง ขอท่านอาจารย์รับเครื่องสักการะ อันข้าพเจ้าน้อมนำมา และจงสำแดงซึ่งปกติคุณูปการแก่ข้าพเจ้าประดุจนายช่างหม้อผู้พยายามกล่อมเกลา ให้หม้อมีรูปร่างอันดีเพื่อให้ได้รับโอวาท ด้วยความเคารพอยู่ทุกเมื่อ ขอเดชะปูชนียฐานอันนี้จงดลบันดาลให้สติปัญญาของข้าพเจ้าเป็นประดุจหญ้าแพรกดอกมะเขือ และ งามเจริญขึ้นโดยเร็วพลัน นับแต่การวันนี้ให้การศึกษาของข้าพเจ้า ในการเรียนนวดแผนไทยอันมีไทยแบบราชสำนักนวดแผนไทยแบบเฉลยศักดิ์และนวดฝ่าเท้าเพื่อสุขภาพ ขอให้ข้าพเจ้าได้เป็นผลสำเร็จประดุจคำอธิษฐานชนี้เทอญ ข้าขอประนมหัตถ์ พระไตรรัตนาถา ทีโรคอมรมา อภิวันทนาการ หนึ่งข้าขออัญชุลี พระฤาษีผู้ทรงญาณแปดองค์เธอมีฌานโดยรอบรู้ในโลคา ไหว้คุณอิสเรศทั้งพรหมเมธทั่วชั้นฟ้า สาบสันซึ่งว่านยา ประทานทั่วโลกธาตรี ไหว้คุณโกมารภัจผู้เจนจัดในคัมภีร์ เวชศาสตร์บันดาลมี ประทานทั่วแก่นรชน ไหว้ครูผู้สั่งสอนแต่ปางก่อนเจริญผล ล่วงรู้นิพพานดล สำเร็จจิตประสิทธิพร โอมนะโม ชีวโก ศิรสา อหังกาลุนิโก